นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ขึ้นสองค่ำเดือนยี่ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆ สีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพู หินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายขอขวดคอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างสอโซ่จอกระเชยและยอหญิง เลขมงคลวันนี้เลขเจ็ดเลขห้าและเลขหก Mindset วันนี้ อาเรียนา ฮัฟฟิงตันกล่าวไว้ว่าความล้มเหลวมิใช่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ แต่แท้ที่จริงแล้ว ความล้มเหลวก็คือส่วนประกอบที่มีอยู่ในความสำเร็จนั้น ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ